โอเคนะครับการเลื่อนขนานนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มเครื่องมือที่เป็น ของการแปลงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ Translate by Vector นะครับดังนั้น เครื่องมือเขา องค์ประกอบที่ เลื่อนขนานนะครับในการเลื่อนขนานก็จะมี 1 มีวัตถุ 2 มีเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์เรามันจะอยู่ตรงไหนนะครับเวกเตอร์ก็อยู่ในส่วนของเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือที่เป็น นะครับพวกเส้นตรงนี้นะครับจะมีเวกเตอร์อยู่ นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะ จัดการหน้าจอก่อนนะครับโดยการซ่อนกริด ซ่อนแกนนะครับ ตรงนี้นะครับ เอากริดแบบนี้นะครับจะให้เห็นชัดนะครับ 2 เลือกเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์นี้ชื่อเวกเตอร์ u นะครับ เวกเตอร์ u นะครับ ที่3นะครับผมก็จะมีวัตถุขึ้นมา1อย่าง วัตถุนี้ผมจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพ ไปที่ image นะครับ ชุดไฟล์ จะนำภาพเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ค่อนข้างที่จะนานนะครับเพราะว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตช้านะครับ สิงโต รอสักครู่นะครับโอเคสิงโตผมมาแล้ว นี่ได้มาแล้ว นะครับนี่คือวัตถุนะครับ ลองกลับด้านที่ โอเคนะครับ ผมจะเลื่อนขนานนะครับ เลื่อนขนานสิงโตนะครับไปทางซ้ายนะครับออกไปทางขวา 2 3 4 5 5 หน่วยนะครับโดยเวกเตอร์เนี้ย นะครับ ก็ไปที่ในส่วนของเครื่องมือการแปลงนะครับ แล้วก็ไปที่เลื่อนขนานก็เลือกวัตถุ เลือกเวกเตอร์ สิงโตก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นะครับผมก็ใช้เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้สิงโตนี้ ลงมาข้างล่าง ครับ5หน่วย นะครับ ก็ไปที่เลื่อนขนานอีกครั้งหนึ่งครับ เลือกสิงโตภาพที่2เวกเตอร์ v นะครับเมื่อกี้ นะครับ นี่เป็นการเลื่อนขนาน ครับ นี่ปุ๊บ ได้ไหม นี่นะครับนี่เป็นการเลื่อนขนาน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ครับ สำหรับการเลื่อนขนานนี้ก็จะ นำไปใช้ในการ ทำแอนิเมชันเยอะนะครับเกี่ยวกับการเลื่อนไปเลื่อนมาของรูปภาพหรือของวัตถุต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ